อ่าจุดเทียน
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะคะ เรียนท่านเจ้าภาพและสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้ดิฉันรับหน้าที่มัคนายกในพิธีนี้นะคะ เป็นวันครบรอบร้อยวันของการจากไปของคุณแม่จำเนียร มีกลางอภิสนทสมบัติ ทางเจ้าภาพคือคุณอภิรัตน์อุดมรัตน์ซึ่งเป็นบุตรสาวของคุณแม่จำเนียรก็ได้มีจิตอันเป็นกุศลนะคะ เพื่อแสดงออกถึงความรัก ความเคารพ ความระลึกถึงและความกตัญญูที่มีต่อคุณแม่อย่างหาที่สุดไม่ได้ ด้วยการทำบุญอุทิศกุศลให้คุณแม่จำเนียรอภิสนทสมบัติ อีกทั้งได้เชิญแขกผู้มีเกียรติมาร่วมบุญในครั้งนี้ เพื่อเตือนจิตเตือนใจให้ผู้ที่อยู่ตระหนักว่าความตายเป็นสิ่งใกล้ตัว และทุกคนพึงได้รับเช่นกัน ขอทุกท่านพึงใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาท พึงสะสมบุญบารมีไว้อย่างสม่ำเสมอนะคะ การทำบุญทำทานหมั่นทำเถิด เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขทุกสถาน อย่าท้อถอยศรัทธาหมั่นทำนาน ผลบุญทานนั้นตอบสนองไม่หมองมัว แม้แต่ในชาตินี้ก็มีสุข บุญจะปลุกให้เราตื่นจากความชั่ว ใครทำดีได้ดีเป็นของตัว จงละชั่วทำดีเถิดประเสริฐเอ่ย บัดนี้การเตรียมการในพิธีพร้อมแล้ว และได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญเจ้าภาพและทุกท่านเข้าสู่พิธีการตามลำดับนะคะ ลำดับแรกขอเชิญคุณอภิรัตน์ เป็นเจ้าภาพได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและเคารพคุณแม่จำเนียรนะคะ เรียนเชิญค่ะ
ไม่เขียนนะ
ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านน้อมจิตน้อมใจเปล่งเสียงบูชาพระรัตนตรัยกราบพระและอาราธนาศีลพร้อมกันนะคะ
มอง
อิมินาสักการเรนะ พุทธังปูเชมิ อิมินาสักการเรนะธัมมังปูเชมิ อิมินาสักการเรนะ สังฆังปูเชมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มะตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ